สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับ คลิปนี้กลับมาเจอกับครูโต้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเด็กๆครับ วันนี้ครูโต้งจะมาพูดถึงการวอร์มเสียงนะครับก่อนการร้องเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เด็กๆพร้อมไหมครับ ลองออกเสียงคำว่า R R นะครับพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกับครูโต้งเลยหนึ่งสองสาม เริ่ม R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  คำที่สองครับ A A พร้อมนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม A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  คำที่สามนะครับ E E สังเกตสังเกตนะครับเด็กๆใบหน้าจะยิ้มยิ้มนิดนึงนะฮะเสียง E จะได้ชัดๆนะครับเริ่มนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม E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  R A E O O O พร้อมนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม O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  คำสุดท้ายครับ U U พร้อมนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม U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  เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครับ ลองฝึกซ้อมนะครับลองทบทวนนะครับ นักดนตรีตัวน้อยของครูโต้งนะครับ ครูโต้งคิดถึงเด็กๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครูโต้งคิดว่าเด็กๆคงจะมีความสุขกับการฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเด็กๆครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายครับเด็กๆครับ